เชิญท่านที่สองเลยครับ คนที่จับฉลากได้ระดับที่สองเชิญครับ จังหวัดไหนครับ หนองคายบ่เอาอีพอตัวนี้เสียงดีได้แชมป์แน่นอนเนี่ย
น้องใครเหรอ
อยู่ที่ดอกไม้เด้อ
ครับ ผมประดิษฐ์จากห้องแปดนะครับ ก็พอดีเมื่อกี้นี่เป็นจังหวะลำวงขอเป็นบีกินนะครับ
ได้ครับ
ขอเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับร่วม
เพลงอย่างเนาะ
ร่วมสนุกในจังหวะบีกินนะครับ
เพลงอย่างไรครับ
น้ำตาลใกล้หมด
บอกแล้วโอเค
เอาจังหวะบีกินครับเชิญ
ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญร่วมสนุก
เชิญ ฮะ
ในจังหวะบีกินนะครับ
ประกวดประกวดครับ
น้ำตาลใกล้หมดใครอดงดได้ ดวงใจ ไหนจะเว้นให้ต้องใจ ผูกพันหญิงและชายเมื่ออยู่ใกล้กันต้องเกิดกระสันสุดกันใจพิลม
เอาเชิญครับเชิญเพื่อนทุกคนครับ
น้ำตาลใกล้หมดสุดจะอด
เพลงช้าครับบีกินครับบีกิน
สุดที่หมด จะคม มองดูรู้ในอารมณ์รสหวานรอให้ชมต้องชมพี่ลมหาไทยไหน เลย
หนองคายมีเจ้าคน
จักไม่เชยคิด ก็ผิดไป
หนองคายสองคน
ชื่นจิตใจให้ช้ำสวง
ทุ่มทั้งสองคนเลยทุ่มเลย มามามา
อันความรักแรงนักสุดจากใจ
ชุ่มเลย ว่าเสียงดีครับแต่บ่
ห่วง
บ่เสือเลยว่าเป็นรุ่นสิบเก้าเสียงดี
เฝ้าชะแง และพิษติเตือน
อย่าให้แมวมองเห็นเด้อนี่
อย่าเหมือนรังมดแฝงพวงมะม่วงปองประโลมหวังชมผลพวง
อาจารย์หนู ไปนับเดี๋ยวมาไหมนับบวกไว้
กลาบรวงสู่ดิน
ผมถือไปทา
แม
ทุกทุกดอกไม่รั่วไหล
้น้ำตาลใกล้หมดอดกิน
เราเวียนไปนับคะแนนแล้วก็มาขายไม่รั่วไหล
สุดสิ้น เจ็บกินจอมตาย
ยายหนูมาเอาดอกไม้อีกยายหนู
สนุกต่อนะครับ
ยายหนูมาเอาดอกไม้ไป
ครับขอบคุณครับ
ไปนับคะแนน เดี๋ยวพิธีกรติ๋มประกาศเป็นช่วงๆเลยว่าได้กี่คะแนนให้ชัดเจนเลย
ขอบคุณครับ
ตอนนี้อุ่นหนาฝาข้างเหลือเกิน แฟนเยอะ เอฟ ซี จากหนองคาย
ความร
จังหวัดอื่นัรับน้ำดอกไม้เนาะ
ก แรงนักสุดจากใจ
รับได้ทุกจังหวัดเนาะ แม่นพ่อหัวหน้า
ห่วง
จังหวัดอื่นให้ก็ได้เด้อเนาะ
เฝ้าชะแงแลพิษติดเตือน
บ่เป็นให้แต่จังหวัดหนองคายเด้
อย่าเหมือนรังมด
เลื่อยกับให้ได้
แฝงพวงมะม่วงปองประโลมหวังชมผลพวงกลาบรวงสู่ดิน แม้น้ำตาลใกล้หมดอดกิน
เสียชาลีควักกระเป๋ามาแล้ว
สุดสิ้นเจ็บกินจนตาย ขอบคุณครับ
รับดอกไม้อีกก่อน มีเหลือดอกไม้มีเหลือรับสักวัน
อ๋อที่เหลือครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ เอาไปบวก คุณคุณครูหนอม มาประกาศคะแนนจังหวัดที่ผ่านไปคนแรกเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเราไม่ชัดไม่เจนงึมงำงำประกาศเลยรอบแรกเดี๋ยวได้กี่คะแนน
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวรอบสองมีรอบสุดท้ายเมื่อกี้
สิบ่ได้ โล
อ่า
เดี๋ยวหัวหน้าเด้อขออนุญาตประกาศแค่คะแนนเพราะว่าให้มันชัดเจน
อ่าขออนุญาตนะคะที่ผ่านไปจังหวัดเลยนะคะจังหวัดแรกนะคะ
ขึ้นมาเทิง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  เห็นหนานี่ไหมสาวๆสวยๆไหม จังหวัดเลยคนแรกเอาวะ
จังหวัดเลยนะคะรอบแรกนะคะได้ สามร้อยหกสิบห้าคะแนนค่ะ
ปาดสวดๆแต่แม่ มาหลายแท้
ประธานค่ะเพิ่นมีคะแนนไต่โตะเด้
เอาเงินสดมาให้
โอ้ยเอาเงินสดมาให้เลย
เท่าไหร่
สามพันมันกับสามอัน
โอ้ยสะพ่อแม่นอะไรแม่
สามสิบสามร้อยเออเพราะฉะนั้น
เออ
เพิ่นมีไต่โตะ
พอดกันจากสนะเสียวแต่ดอกไม้มาเมื่อไรเด้ต้องร้อยแบบจังหวัดเลยจังหวัดยังกว่าเมื่อกี้นี่จังหวัดยังกว่า เลยเห็นปะ
จังหวัดเลยที่ร้องคนแรกนะคะ
สัมพ่อเพิ่นทรงผู้เดียวเลยแม่
ได้สามร้อยหกสิบห้าคะแนน
ย่านได้ไปมื่นหาอยู่เด้อ
ค่ะนักร้องท่านต่อไปเลยค่ะ
ได้สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าอีกบาทเดียวให้จังหวัดอื่น
ฮัลโหล สวัสดีครับผมนายเฉลิมพันธ์เกษริ จากหนองคายคนที่สองนะครับห้องหกเอาลุกขึ้นทำไมห้องหกนะ มาแม่ มาเต้นบาสลบกันนะครับ มาสลบ หนึ่งสองสามเตะเลยนะเตะอย่าสุเตะคนข้างๆกันแล้วกัน เออ เพลงอ้อมกอดเข็มราชโอเค ลุกขึ้นแม่ใจ อันดอกไม้เหลียววะเนาะดอกไม้เป็นไห้ได้ประดิษฐ์โดดมาวะนะ <laughs> อย่าฟ้ามาให้ด้วย อ้าว เอาเออ เอาเต้นแม่เต้นแม่ เหี่ยวเหี่ยวเร็ว
เอาเชิญกองเชียร์ครับกองเชียร์ครับ
มาขึ้นมาก็ได้ขึ้นมาเทิงพี่ก็ได้
ฮะข้างบนก็ได้เหรอ
ขึ้นมาเทิงพี่ก็ได้ เออ มาเบิ้งเบิ้งตัวน้ำเขาเตะเขาที่เตะให้เบิ้ง เตะการพ่อเขาซะเด้อล่ะ เฟือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลส่งคำฟังคงมา เจอหนุ่มเขมราชฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจำปาเมือง ลาว หรือมนพญานาคชักพาให้มาใกล้อบอุ่นใจสองเขา คงเป็นพยานใจฮักได้บ่มีเท่าฮักสาวลาวแก้มแดง กราบขอพรเจ้าปู่ตาผูกแขนข้อมือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งแงงกันใน โอ้ย เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบศบตา หากจริงบ่เว้าเล่นหากตั้งแต่เห็นหน้าวังวิวาข้ามโขง หากกันเด้อน้องเด้อหากกันเด้อน้องเด้อหากกันเด้อน้องเด้อ โอ้มันได้หลายใช่ปะเนี่ย เอาเต้นแง่งเต้นแง่ง
มีแบงค์พันด้วย บางคนกับไต่โต๊ะแบ่งพันมาไหมค่ะ
กราบขอพรเจ้าปู่
อ่าเพื่อนๆนะคะ เวลานักร้องจังหวัดท่าน
เบิ่งแยงด้วยใจ
ขึ้นข้างบนอยู่ล่างได้หมดนะคะ
ศรัทธา เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบศบตา หากจริงบ่เว้าเล่นหากตั้งได้เห็นหน้าวังวิวาข้ามโขง ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ ฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อ ขอบคุณมากครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ
ขอบคุณมากนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยหนองคายสุดยอดเลยครับ
เอามีอีกอยู่วะเออ คือมาซาแท้น้องมน
ยังมอบได้อีกเลยนะครับ
ได้ได้ค่ะ จังหวัดหนองคายนะคะสองท่านผ่านไปแล้วนะคะ
ครับ
เพิ่นกับมี่เรือดำน้ำไปอีกละพ่อต้อยเอ้ย
ครับ
อ่าต่อไปนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ต่อเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ต่อเลยค่ะต่อเลย
โอเคโอเค อุดรธานี ขึ้นมาแล้วโอเค
อุดรสองท่านนะคะ
สักครู่ครับคนแรกก่อน
ครับ
มาแล้วครับอุดรธานี
อ่ะ กราบคารวะ
อุดรออกมาเชียร์ด้วยวันนี้เด้อ
คุณครูอาจารย์
<laughs>
ที่เคารพอย่างสูงแล้วก็ เพื่อนชาวปกสทุกท่านนะครับผม วีรพันธ์ชาวคุณทศนะครับห้องสิบตัวแทน อุดรธานีคนที่หนึ่งนะครับก็ <laughs> อย่าถือว่ามาประกวดกันแล้วกันนะครับมา ร่วมสนุก ครับใน งานของพวกเราในวันนี้นะครับก็ ยังไงก็ ขอกำลังใจช่วยกันก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ
เอาเชิญครับเชิญครับกองเชียร์ครับเชิญครับ
เชิญครับ กองเชียร์จะมาก็มาเลยนะ
อุดรนักอุดรนะครับ
ถึงจะแสนไกลไกลถึงใต้ล่าสุดขอบฟ้าแสนไกล ไกลเพียงดวงดาวฉันหรืออาทรแม้จะร้อนดังตะวัน กำลังใจฉันยังคงมั่นใจฉันไม่เคยหวั่นต่อขวากน้ำขอให้เธอรักฉันเต็มดวงใจถึงจะทุกข์เท่าไรจะสู้ทน
นะครับตอนนี้ทีมอุดรคนแรกครับ
ดังคุณเขา
ส่งเข้าประกวดครับ
หรือจะไปสน
เชียร์ได้เลยนะครับเชียร์ได้เลย
ต่อลมฝนฟ้าดิน
ปาดอุดรนี่มาหลายเถอะเนาะมาเนี่ยเนาะโอ้
เชิญนะครับเชิญครับ
ให้เป็นโลกไปอย่างเลยคะแนนในกระได
ถึงจะแสนนานนานนับแรมปีแต่ฉันนี้เฝ้าคอย คอยวันคืนมามาเป็นคู่ใจเก็บรักไว้คงมัน การเวลาหรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ ฉันยังซึ้งถึงวัน ที่เธอกับฉันพร่ำรักรำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ ขอบคุณครับขอบคุณ ดอกกุหลาบนะฮะ
นี่ทีมอุดรครับแค่คนแรกนะครับคนต่อคนที่สองนี่สุดยิ่งกว่านะครับยิ่งกว่านะครับ
ถึงจะแสนนานนานนับแรมปีแต่ฉันนี้เฝ้าคอย คอยวันคืนมามาเป็นคู่ใจเก็บรักไว้คงมัน การเวลาหรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ ฉันยังซึ้งถึงวัน ที่เธอกับฉันพร่ำรักรำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอทุกคนนะครับทุกคนนะครับ ครับขอบขอบคุณมากครับทุกกำลังใจครับรักฉันนั้นเพื่อเพื่อนทุกคนเลยครับวันนี้ อ๋อขอถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวขอเวลาหน่อยหนึ่งนะ
โอเค สรุปว่าจังหวัดละเพลงนะครับจังหวัดละเพลง
<laughs>
คนละเพลงครับคนละเพลง
อ้าวครับขอบคุณมากครับทุกกำลังใจนะฮะ
คนที่สองครับอุดรธานีครับอุดรธานีคนที่สองครับ เชิญครับ ขออนุญาตมอบดอกไม้ก่อนนะครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ขนาด ขนาดใจ
เพื่อนๆวัยเก๋าปกศสิบเก้าทุกท่านนะคะหลับหรือยังคะทุกท่าน
มาแล้วครับ อันนี้ฝ่ายหญิงนะครับฝ่ายหญิงนะครับ
ขอเสียงหน่อยค่ะ
อุดรนะครับอุดร
ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงร่ำรวยสวยๆเฮงๆปังๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุ
อุดรค่ะ อุดรค่ะ
รายงานตัวด้วยครับรายงานตัวครับชื่ออะไร ชื่ออะไร นามกุลอะไรห้องไหนครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงแววมณีดิลกแพทย์ห้องสิบห้าค่ะปขอสิบเก้าค่ะ
เอาสิบห้าสวดๆแม่
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับงานขอนแก่นในครั้งนี้นะคะ
โอเค
เพิ่นเห็นว่ายังอยู่ค่ะตื่นเต้นตื่นค่ะ น้องนอนไม่หลับนะคะ
ปาดบาเนี่ยดอกกุหลาบไหม เพียบเลยครับ เชียร์ได้เลยนะครับเชียร์ได้เลยนะครับ
น้องนอนไม่หลับ
ดอกดอกกุหลาบ
หัวใจมันกระสับกระส่ายเหมือนคนไม่บายใจหายมาหลายสิบคืนหลับตาฝันไปก็ตกใจมีคนเอาปืน
มีเพียบเลยครับทางนี้
มายืนมายืน เอาปืนจ้องจะยิงตรงเนี้ยเอาปืนจ้องจะยิงตรงนั้นเอาเล็งปืนแล้วมายิงตรงเนี้ย จ้องปืนแล้วมาเล็งตรงนี้ว้ายนกก็ตกใจตื่น มันคิดอะไรไม่รู้ อย่างใจไร้คู่ที่ไม่เคยรู้เคยเห็น เพ้อหลับไปคลู่หนูฝันเห็นงูเป็นเป็นมันมารัดมึงเอว ทำท่าจะฉกตรงนั้นน่ะ ทำท่าจะฉกตรงเนี้ย ทำท่าจะกัดตรงนั้น ทำท่าจะกัดตรงนี้ว้ายหนูก็ตกใจตื่น
โอ้ลีลาสุดยอดเลยครับ
น้องนอนไม่หลับ น้องนอนกระสับกระส่าย น้องนอนไม่ได้ ร่างกายอ่อนเพลียเต็มที่ ข่มตาหลับไป ต้องกระใจฝัน
ตอนนี้ดอกไม้ดอกไม้กุหลาบดอกกุหลาบครับมาเพียบเลยนะครับ
เสีย หนูฝันเห็นพระเอี ทำท่าจะจับตรงนี้ทำท่าจะจับตรงนั้น
อ้าว
ทำท่าจะบีบตรงเนี้ย ทำท่าจะบีบตรงเนี้ย
<laughs>
ว้าย
อือ
นกกระจอกใจตื่
อือ
น
โอ้โหสุดยอดเลย
หนูนอนแล้วไม่หลับไม่ไหล ร่างกายไม่ไหวเหนื่อยใจเพียพลับหลับตา หลับตาเห็นหมอรูปหล่อเธอเข็มเดินมาว้ายคือไงแท้ดูเข็มฉีดยา ทำท่าจะฉีดตรงนั้นทำท่าจะฉีดตรงเนี้ย ทำท่าจะจิ้มตรงนั้น ทำท่าจะจิ้มตรง ว้ายนกก็ตกใจตื่น
โอ้ จังหวัด จังหวัดที่จะแสดงต่อไปเนี่ยหนักใจเลยครับผมเห็นเนี่ย <laughs> ผู้มอบรางวัลสงสัยว่าจะมอบจริงๆเนี่ยผมว่า
สปอนเซอร์บอกว่าไม่ต้องแข่งแล้วมั่ง
<laughs> อ้าว
น้องนอนไม่หลับ
ต้องมีแข่งครับยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ยังไม่มีใครตัดสินก็ได้ครับ
น้องนอนแล้วไม่หลับไม่ไหล ร่างกายไม่ไหวเหนื่อยใจเพียพลับหลับตา
นอกจากกองเชียร์เท่านั้นครับ
หลับตาเห็นหมอรูปหล่อถือเข็มเดินมา
มาอีกแล้วครับกองเชียร์ครับ
มีเข็มฉีดยาโอ้ยคือเข็มใหญ่แน่
จกไปอีกแล้วครับ
ทำท่าจะฉีดตรงหน้า
อุดร มาดูว่าเนี่ย
ทำท่าจะฉีดตรงหน้าทำท่าจะจิ้มตรงเนี้ย ทำท่าจะจิ้มตรงเนี้ยว้ายหนูก็ตกใจตื่น
มาอีกห้าสิบดอกครับโอ้โห
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านแรงเชียร์แรงใจทุกท่านค่ะ
โอ้ ไปมอบเลยครับไปมอบเลย
ขอบคุณค่ะ
สปอนเซอร์หนักใจนี่
โอ้อุดรล้นหลามเลยนะคะ
เอา ไอเล็กบอกว่าไอเล็กบอกว่าสปอนเซอร์หนักใจมากเลยครับโอ้โห เซตเนี่ยจะอี
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
พิธีกรและเจ้าภาพหายหมดเลย
อยู่นี่
อ่า
เดี๋ยวครับยังยังรับดอกไม้ไม่หมดครับ
อยู่นี่
อ่ารับดอกไม้ได้เรื่อยๆนะคะ
ไปรับดอกไม้ก่อนค่อยมาถ่ายรูปนะครับ
จนกว่าจะลงเวที
เออ โอ้
คำว่าไม่รวยเพื่อนนะคะขอให้แต่ว่าเพื่อนเยอะเพื่อนสนุกสนาน
ขอบคุณนะครับ อ่ะ สำหรับไอ้แป๋วไม่ต้องไปตกใจตื้นนะครับ
ส่วนจะร้องเพราะไม่เพราะมากน้อยเราไม่ตัดสินตรงนั้นนะคะ
ถ้าถ้าแน่ใจว่าตัวเองจะมีชีวิต
ตัดสินตรงน้ำใจจากเพื่อนโดย
โอ้
ยืนยาว
รับจากดอกกุหลาบนะคะ
รวยเพื่อนจริงๆ
เอาพ่อเด่นมาเลย
นะ
รวยเพื่อนจริงๆโอ้โหถนอมจิต
พ่อเด่น ใครยังขาดตก
สุดยอดเลย
สุดยอดนะคะอุดรคนที่สองนะคะ
บกพร่องที่ยังไม่ได้มอบดอกกุหลาบนะครับ เชิญกับแม่แป๋วนะครับแม่แม่มา
ไพ่ ผมไพ่ก็ร้องผมยังเพิ่งหนาอยู่เลย
แม่จะเพิ่งไป
ไหนผมยังดูหน้า
take photo ก่อน take photo ก่อน
ผมยังดูหน้าคนร้องนะป้าทู
พิธีกรขอนแก่นมาไปทั้งหลังเอาเมืองอุดรถ่ายรูปก่อนยืนเด้อสามตาเอาน้ำโบเซียว กูบ่ได้เป็น เขาบ่ได้เป็นหางเครื่อง
ค่ะลำดับต่อไปจะเป็น
โอเค เอาไม้คืน
จังหวัดขอนแก่นนะคะขอนแก่นนะคะ
ขอบคุณทีมอุดรครับขอบคุณทีมอุดรจริงๆ
ขอนแก่นส่งสองท่าน
อยู่ห้องไหนอ๋อครับ
อ่าเรียนเชิญค่ะ
ห้องสิบหาวะท่าน
อ่าเรียนเชิญเลยนะคะเพราะเราจะกระชับเวลาสักหน่อย
ต่อไป
ขอนแก่นขอนแก่น
เอาขอนแก่นขอนแก่น เอาแล้วบ้าเนี่ยจังหวัดเจ้าภาพด้วยบ้าเนี่ยใหญ่น้อยนาเด้อ ใหญ่น้อยหน้าเด้อโอ้มีมีมีดาวเต้นและดาวยั่วด้วยนะครับ มีดาวยั่ว
มากนิ่มขอบ
สวัสดีค่ะ
ขอนแก่นนี่
ได้ได้รับมอบหมายให้ให้เป็นตัวแทนของของจังหวัดขอนแก่น
ฟังเอาเด้อ
เดี๋ยวนี้ก็ยังสั่นยังไม่หาย ขอยาดมด้วยค่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่ถนัด ไม่เคยทำครั้งแรกในชีวิตค่ะ ครั้งแรกที่แต่งตัวมาเพื่อนมอง โอ้ยมือสั่นเท้าสั่นเหงื่อแตกเหงื่อแตนวิ่งขึ้นไปเปลี่ยนชุด
เอาสู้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 
โอ้ย เมื่อกี้ก็เลย เมื่อกี้ก็ลืมธงจากเมนหยัง ขอบพระคุณท่านสมเกียรติพาไปเอาธงที่บ้าน พอกลับมาก็กระเหือดกระหอบขึ้นมาบนเวทีโอ้ยเบิ้งไข่เนี่ยนะคะ ครั้งแรกในชีวิตจริงๆค่ะเกิดมาไม่เคยประกวดร้องเพลงไม่เคยทำอะไรแบบนี้ถ้าให้ดิฉันทำเอกสารดิฉันทำถึงสว่างนะคะ แต่อันนี้เป็นครั้งแรก ก็ ประธานสายตาสั้นหรือสายตายาวหรือสายตาอย่างไรดิฉันไม่รู้แต่เพื่อนก็ให้ให้มาเป็นตัวแทน ตอนนี้ก็ ดิฉันชื่อกนกลวีจำปาวงชื่อเก่าศศิธรค่ะเป็นห้องเก้านะคะห้องเก้าเรารักกัน
ห้องไหนครับ ห้องไหนครับ โอเค
ขอบพระคุณค่ะ ถ้าถ้าข่อยเป็นล้มก็เอาข่อยส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
<laughs>
ข่อยสั้น
เอาพร้อมพร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
โอเค บรรเลง
โอ้ยสั่นสั่น
เอาเพื่อนๆครับ อยู่อยู่ที่โต๊ะทำไมครับออกมาออกเอ็กซ์ไซส์สิครับ movement หน่อยครับ
งามสมกลมกลืนเพียงพื้นพิมาน งามหิมพานต์ดังอุทยานพุตานแห่งพรหม ชมไม้ชมชื่นชมพึกไพรยืนพลางพื้นพนม
เตรียมมอบรางวัลนะครับ
ชมหงเฮินลมลีลาเรื่องรมพิรมสุรัง กามเทพารตี เรื่องฤดีลีลาไปในไพรกว้าง เรื่องสนชัยเฉียวไพรพลึกพลาง
ไม่ให้น้อยหน้าใครขอนแก่นครับ
เล่งเนื้อนางกวางและมังคังใครตาม
โอ้โหเว้ย อุดรก็อุดรแต่ว่าหนาว
สวงเอ๋ยสวงสารยามฤดีดานสถานสอนกาม ลางรู้ดูงาม
เชิญลีลาลำวงครับบิกินครับบิกินง่ายๆเอง
ลางกลับบินซ้ำเพราะกามก่อกวนขอบพระคุณดอกไม้ทุกดอกนะคะ ขอบพระคุณค่ะโอ้ยเศร้าสั้นแล้วได้ดอกไม้ ขอบพระคุณค่ะนึกว่าจะได้สองดอกคนละสั้นมาสั้น ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสุดสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
โอ้โห รองประธานกนกระวีจำปาวงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอนแก่นนะครับนี่
กามเทพารตีเริงฤดี
ลีละ
ลีลาไปในไพรกว้าง เริงสนใจสิวไพรพลึกพลางขอบคุณมากค่ะพันหมื่นห้าพันค่ะขอบพระคุณนะคะ สวงเอ๋ยสวงสานยามหรือดีดานสถานสอนคำ หลังรู้ดูงาม หลังกลับดูทางเพราะกามก่อกวน โอ้ยเอิ้นรถพยาบาลเนี่ยค่ะ
กนกระวีห้องไหนเนี่ยห้องไหนเนี่ย
ห้องเก้าค่ะ
ป้าโทห้องเก้าคือมาเก่งแท้
โอ้ยครั้งแรกในชีวิตบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทย
<laughs> โอ
โอ้ยตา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 ย
โอเค สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
โอ้ยคือเหตุบาปกันเนาะ
นี่ ไอ้จิ้มจิ้มนะครับขอนแก่นจิ้มจิ้ม
ครูทำได้ทุกอย่างค่ะ
คนต่อไป ยิ่งยิ่งกว่านี้ครับ
ครูทำได้ทุกอย่างโอเค ตอนนี้ เออจบแล้ว
มอบไมค์ครับ
โอ้ยโล่งโล่งโล่ง
<laughs>
โอ้ยขอบพระคุณค่ะ อันนับไป
เอาขอนแก่น
อ่าตอนนี้
ขอนแก่น ขอนแก่นคนต่อไป
อย่าพึ่งค่ะ อ่าเชิญเชิญคณะ เชิญคณะดาวเต้น
ขอ ขอตาย
เราเราตั้งชื่อเพื่อนว่า
ขอท้ายรูปอีก
ดาวเต้นพลาวพลายวัยเกือบเจ็ดสิบ
อ่าโอเค
น่ารักมากไปซ้อมที่บ้านครั้งแรกเอาเพลงสุขกันเถอะเรา
เอ๊ะ เออ
ตอนนี้ปรากฏว่าต้องเปลี่ยนเพลงเพราะว่าเพื่อนได้ดมยาเต้น
<laughs>
ดมยาไปเต้นไปวิน
แม่นแล้วจังหวะช้าช้าๆยุ่งสิไม่ล่ะโอ้
นักร้องก็ดมยาเต้น
ใช่
นักร้องก็ดมยาร้องโอ้ถ้าอย่างนั้นเอาเพลงช้าๆเนาะก็เลยเอาเพลงที่เหมาะสมกับวัยพวกเราคือหิมพานต์เพราะว่าบันทึกเสียงครั้งแรก สองพันห้าร้อยห้าค่ะเองค่ะ
โอ้ เพิ่งห้าปีเองเหรอ
ค่ะ สองพันห้าร้อยห้า เองค่ะตอนนี้สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณกุหลาบทุกดอกน้ำใจทุกอันเราเราไม่ได้ประกวดร้องเพลงเราถือว่า เรามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมเราจะได้ที่เท่าไหร่ อันนั้นเป็นเรื่องเรื่องรองรอง เรื่องใหญ่ๆก็คือ เพื่อนทุกจังหวัดมีความสุข พร้อมอกพร้อมใจกันมางานขอนแก่นนั่นคือหัวใจของเราเราไม่สนใจว่าเราจะ ขาดกำไรหรือขาดทุนหรือขาดอะไร ความสุขของเพื่อนคือความสุขของเราขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณเพื่อนรักคนนี้คนสวยๆอพอเราบอกว่าฉันจะจองชุดร้านเธอ ฉันจะให้เธอเช่าชุดฉันจะเอาเช่าชุดร้านเธอเธอว่าเท่าไหร่ฉันจะเช่า ไปเตรียมชุดมาให้เพื่อนหลายเดือนแล้ว แล้วเพื่อนก็มีแต่คนหุ่นดีๆพอไปใส่ก็เล็ดเป็ดลาดปาดก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนางก็พยายามขวานขวายหามาให้แล้วนางก็บอกว่าไม่เอาค่าเช่าสักบาท นางคือเจ้าของกิจการบริษัทพาพิลิชให้เช่าชุดแต่งงานและ ชุดสัมมปิทุกชนิดยันเรือรบสวยสดใสซาบซ่า
โอเค
ค่ะดูตัวอย่างค่ะดูตัวอย่างค่ะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนที่น่ารักทุกคนค่ะ
โอเคครับสุดยอดเลย
และแล้วพวกนี้ก็หน่วยกล้าตายค่ะ
<laughs> โอเคหน่วยกล้าตาย
อันนี้ก็หน่วยกล้าตายกันทุกคนให้กำลังใจกันน่ารักมากอันนี้คือมากกว่ารางวัลที่เราจะได้คือความสุขและน้ำใจที่เราได้จากเพื่อนขอบคุณนะคะ
สอบอยู่สามเดือนผมว่า โอเคตบมือด้วยครับโอเค